วันนี้เราจะมาปีนเขากัน เริ่มเลยครับ แล้วก็จะไปปีนถ้ำนาคาเค
ดีค่ะ จาก Alexander Farm นะคะวันนี้ จะพามาชมเที่ยวถ้ำนาคานะคะ Hello everybody. Today we will come visit Naka cave ที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ เรากำลังจะเริ่มเดินขึ้นไปบนเขาแล้วนะคะ ทางขึ้นถ้ำนะคะ แล้วก็จะมีร้านค้านะคะ แล้วก็จะมีข้อห้ามนะคะ ในการเข้าชมถ้ำนาคาด้วยค่ะ 16 ข้อวิธีรู้ไว้ก่อนเข้าถ้ำนะคะ ข้าวต้มมัดค่ะน่าอร่อย
ทางโออิชิแล้วก็กับเจลลี่ แล้วคือมันมี
อุทยานแห่งชาติภูลังกานะคะ ข้อมูลก่อนเข้าชมถ้ำนาคาค่ะ เราเริ่มเดินขึ้นแล้วนะคะ เริ่มเดินขึ้นถ้ำแล้วค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ จุดแรกค่ะ
ใช่จุดแรกตัวนี้เป็นป้ายแล้วก็ตัวนี้ครับ
ทางขึ้นเขานะคะ จะชันมากเลยนะคะ ก็จะมีเชือกนะคะ ขึงตามต้นไม้ที่นำทางเราขึ้นสู่ถ้ำนาคาค่ะ ก่อนจะขึ้นเขานะคะ เราไหว้แล้วขอพรปู่นะคะ ก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะขึ้นให้เราเดินทางปลอดภัยให้ปู่คุ้มครองนะคะ ขออนุญาตชมถ้ำนะคะ
<laughs> ระวังระวังครับระวัง
อเล็กซี่
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็นๆ
โอ้
จับราวบันไดไว้
จับราวบันไดไว้พง
มา
เอา ตรงนั้นแหละที่ถนัดนั่นแหละ
เอาเลย
น้องอเล็กซ์
ขึ้นบันไดเร็วจัง
น้องรับเด็กๆข้างบนด้วยเด้อ
กำลังจะไต่ขึ้นไปนะคะ
มาเล็ก
ระวังครับระวังลื่น
เอ้ย ท้องมา
ลื่นรถแตก
อันนี้แค่จุดเริ่มต้นนะคะ
ขนาดนี้มันจะเมื่อย
จะเป็นโขดหิน ค่ะ
รีบไม่ต้องรีบ
ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
ขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ไหน
พักแล้วเหรอ
แล้วเรากลุ่มนี้เนี่ย ไม่ต้องรีบ
ไม่เราอเล็กซี่อยู่ไม่ต้องรีบลูก
อเล็กซี่
มันกี่กิโล
be careful อ่ะ
พี่คะจุดนี้คือจุดแรกคือตัวเต่านี่คือลำตัวหัว
อ๋อ
อ๋อนี่เหรอคะ
ค่ะ เราจะลอดอุโมงค์เต่าเอาอย่าเพิ่งยังไม่ถ่ายรูปเลย
ไหนคะ
จุดแรกนะคะเรียกว่าอุโมงค์เต่าเหรอคะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆค่ะ อุโมงค์เต่าค่ะ
เดี๋ยวลูกอยู่นี่ก่อนก็ได้ลูกนะ
ทำไม
จุดแรกนะคะอุโมงค์เต่าค่ะ
สวยจ้ะ
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงจุดแรก
นี่นกลูกคอย
อุโมงค์เต่า
หนึ่งสองสาม พี่ไม่ถอดแมสเหรอคะ
ไม่เป็นไร
เอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เลนกว้าง
เลนวาย
อันนี้เป็นตาเต่านะคะเราลอดถ้ำมาเราลอด
พี่ไม่รู้ว่าอันนี้มันเลนวายยังไง
อุโมงค์เต่ามาแล้ว
บัว มันจะเป็นรูปบัวสาม
อ๋อ
อัน
นี่แค่
ระวังหล่นนะครับระวัง
เข้า
แกสายไป
ทางให้เขาไปก่อน
มันปลาลงมา มาแต่หนูไม่
อันนี้ปลาโลมานะคะ
ข้างบนปลาวานหมาว่าปลาวานเหมือนปลาวาน
ถ้าปลาพยูนมาทางนี้
โลมาต้อง
มองมา
ใช่ไหม
มีอย่างนี้ดิ
ใช่ไหม
เหมือนวานมากกว่า
นี่ไงปลาพยูน
ปลาพยูน
1,200 เมตรนะคะเราจะถึงถ้ำนาคากันนะคะ
อีก 1,200 A ถึงจุด L นะคะ12 จุดเราจะถึงถ้ำนะคะ
2 จุด
ค่ะ
ค่อยขึ้นนะครับ
ไป
1,200 เมตร
ระวังลื่นนะครับ
Naka cave นะคะ
ระวังระวัง
ถ้ำนาคา
1,200 เมตร
200 เมตร
เราจะถึงถ้ำค่ะ
ไป
เรือดำน้ำ
อันนี้เรือดำน้ำนะคะ หินเนี่ยค่ะ
ไม่ทันแล้วไม่ทัน
คล้ายเรือดำน้ำนะคะ
ข้างหลังเนี่ย
อันนี้คือเรือดำน้ำนะคะ
ลุกไลกับ ซับมารีนเหรอ
Yes submarine
Submarine yeah
แม่สาธุลูกปู่รักษา
เออ
ทางขึ้นอ่ะชันมากเลยนะคะ เวลาลงก็ต้องลงทางเก่าขึ้นก็จะมีที่พักเป็นจุดเป็นจุดนะคะ แล้วไกด์ก็จะมี ถือของให้แล้วก็จะมีพัดลมให้ด้วยค่ะ ได้ครึ่งทางแล้วนะคะ
ลูกมึงไม่ใช่เขาคิชฌกูฏนะจะมีน้ำข้างบน
เอามาคนละกี่ขวด
ครึ่งทางแล้วครับตรงนี้
โอเค
จะลื่นนะ
ใจะเย็นๆนะคะทุกคน
เกิดเราขึ้นฝนตกมา
เห็นรูปเห็ดนะคะ สวยงาม
ด้านหน้าเราก็จะเป็นผาหน้าวานอน
ด้านหน้าเป็น ผาหน้าวานอนเหรอคะ
ใช่ครับ น่าจะคล้ายๆลิง
อ๋อ
เหมือนลิงเลยล่ะ
ทางนี้แล้วก็ไป
เห็นว่าหน้าเหมือนลิง
ทางเดียวกันค่ะได้ค่ะ
แต่ข้างบนอีกเยอะ
นึกว่าจะใช้ทางลัดก็ดีแล้ว นึกว่าจะได้ใช้ทางลัดเนี่ย
กำลังเดินนะคะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ อันนี้ ผาหน้าวานอนนะคะ
มีน้ำตก มีน้ำ
ไม่มั่นใจ เราต้องจับลูกบันได เฮ้ย
ไปช่วยคุณป้าเขา
ไปภูกระดึงไง
โอ้โห
อย่าเพิ่งเร่ง
ทางขึ้นค่ะ
เขาบอกห้ามหันหลัง
ทางขึ้นไม่ค่อยชันตอนลงนี่ชันมาก
200
บนยอดเขานะคะ1 ชั่วโมงแล้วค่ะตั้งแต่ปีนขึ้นมาเพิ่งถึงยอดเขานะคะ
จะรอเข้าถ้ำ
สำหรับไกด์นะครับให้เดินในเส้นทางที่เรากำหนดเท่านั้นนะครับผม ถ้าไกด์คนไหนหรือให้ลูกทีมอยู่ใน วงล้อมของเราที่เราพูดนะครับผมไกด์นะครับผมขอความร่วมมือกับไกด์ด้วยนะครับผมกระชับให้ผมด้วยนะครับเราเดินออกนอกเส้นทางไม่ได้นะครับผมเรามีเส้นทางที่เรากำหนดให้
อ๋อตรงนี้ที่เขาถ่ายใช่ไหม
ไกด์พานักท่องเที่ยวเดินอยู่แล้วนะครับผมไกด์ทุกคนทราบดีนะครับผมขอความร่วมมือนิดนึงนะครับไกด์นะครับผม
อุ้ยนั่นนั่น
กำชับนักท่องเที่ยวให้ผมด้วยนะครับ
นั่นรู้หรือยังว่าทำไมหมามาบอกว่า
ถ้าเกิดเหตุอะไรมานะครับผมหรือเดินหลงนะครับมันจะยุ่งนะครับผมยุ่งพวกผมนี่แหละครับได้ไปหากันนะครับผม
ได้ไหมคะ โอเค
พอช่วงประมาณ 17 หรือ 17 กว่า
โอเคนะคะ
สำหรับข้อห้ามนะครับในการลงถ้ำนะครับผมห้ามสัมผัสใดๆทั้งสิ้นในถ้ำนะครับ
ถึงถ้ำนาคาแล้วค่ะทางลงถ้ำนะคะ
ลักลอบขึ้นมา
แล้วก็ตามคิวค่ะ
ห้ามดื่มน้ำหรืออาหารในถ้ำห้ามโรยแป้งห้ามขีดเขียนในถ้ำและห้ามนำหินขึ้นมาจากถ้ำนะครับผม
คือใช่ครับคือเจ้าหน้าที่เนี่ย 17เนี่ยจะไม่มีใครลงในถ้ำ
เรา
สำหรับ
ตรงนี้
กำลังจะลงถ้ำแล้วนะคะ
ขยะนะครับผมเก็บให้ผมได้ยิ่งดีนะครับผมขอบคุณครับ
ห้ามโรยแป้งนะคะ
นะคะ
ครับการลือประวัติของถ้ำนาคานะครับ ก็คือมีราชาอือลือนะครับ
ห้ามสัมค่ะห้ามสัมผัสใดๆทั้งนั้นในถ้ำนะคะ
เป็นกษัตริย์ปกครองเมืองรัตภานคร
แต่เราจับเชือกได้นะคะ
แต่ก่อนบ้านเมืองของปู่ลือนะครับ อยู่ที่แม่น้ำบึงโขงหลงนะครับ แต่ก่อนเป็นบ้านเป็นเมืองชื่อเมืองว่ารัตภานครนะครับ และทีนี้หลานชายของปู่ลือนะครับชื่อเจ้าชายฟ้าลือจะพ้นคำ
เลยครับถ่ายรูปเลย
ถ่ายรูปเลยนะคะ
สาปก็เลยต่อเมื่อมีเมืองใหม่เกิดขึ้น
ก่อนรอลง
เมืองใหม่ของเราก็คือบึงกาฬ
หันหน้ามา
ไม่รู้ว่าโดนสาปมากี่ร้อยกี่
เขารอดีแต่คนนี้
มันเข้าไปถ่ายเลยลูก
พันปีแล้ว
ลูกฝรั่ง
ในเมื่อมีเมืองใหม่เกิดขึ้นเมืองนั้นได้
โอ้ รอบอกตัวนี้
ลูกครึ่ง
9 ปีและปู่ลือจะพ้นคำสาป
ลูกครึ่งใช่ไหมลูกโอ้หล่อจังนะ
เรา
ตัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะลำตัวถ้ำนาคาลำตัวพญานาคนะคะ
อันนี้เป็นลำตัวของพญานาคนะคะ สวยงามมากเลย ลำตัวนะคะ
ค่ะ
นะลุงก่อนจะได้กันโกง
ลำตัวพญานาค
เอออันนี้ได้พี่ใหม่พี่ใหม่ ลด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  ห้ามจับห้ามจับ don't touch อย่างเดียวเลย
จับได้แค่เชือก
เลย
เสร็จแล้วค่อยเดินวนมาเด็ก
ใช่ครับแล้วก็ไปฝั่งโน้นครับ เพราะคนเยอะนะครับเราไม่สามารถที่จะย้อน
ไอ้เอาอ๋อ
ยืดให้กัน
ผมเข้าไป
เข้าไปเริ่มเข้าไปในถ้ำแล้วนะคะ เราเดินเข้าไป
สามก็ไปนี่ไง
ไม่ต้องเข้าแล้วเดี๋ยว
ภายในถ้ำนะคะ เริ่มเดินเข้ามา
แม่ไปไหน
ไปเลยค่ะกล้องมันไม่ได้
ตุ้มเอาไหม
เอาค่ะ ดี สวย ทางประตูสวรรค์เหรอคะ อ๋อตรงนี้เป็นประตูสวรรค์
อ่ะพี่ตุ้มเอาไหมคะ
เอาค่ะน้องไต่
เอาไหมเดี๋ยวหมามาจะพา หมามาจะพาท่อง
เจ็ดสวย
ถ่ายวิวข้างบนนะคะอ้าวกระเป๋า
กระเป๋าเนาะ โอ้ my god ฉันได้ยินเธอฉัน
เราจะได้เดินบันได140
ไม่ค่ะไม่ ไม่เดินแล้ว
ไม่เดินนะ
มีแต่บันไดน้อยๆแล้ว
รอดตายแล้ว
ใช่รอดแล้วลูก
รถตาย
ไปใกล้ไหนไปใกล้
ไม่มีโทรศัพท์แล้ว
อ้าว
อันนี้เขาเรียกว่าลานอะไรคะ ลานเกต ระหว่างทางนะคะ เจดีย์บนยอดเขาค่ะ คือเจดีย์ปู่วังนะคะ กำลังจะพากันขึ้นไปสักการะบูชาค่ะ
ฝรั่งน้อยของค่อยนี่
อันนี้ต้นรังครับ เหมือนเรา กำลังจะเดินเข้าไป ประตูเทพนิยายอะไรประมาณนี้นะคะ จะมีต้นรังนะคะ สวยงาม ตรงนี้จะเป็นเจดีย์หลวงปู่เสานะคะ อันนี้เป็นวิวด้านล่างนะคะ หลงค่ะวิว ตรงวิวที่สวยที่สุดนะคะตรงขึ้นมาบนถ้ำนาคานี่ค่ะ จะเห็นวิวอำเภอบึงโขงหลงทั้งหมดนะคะ
ด้านนู้นจะเป็นแม่น้ำ
สวยงามมากเลยค่ะ ตรงนู้นก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะคะที่มองเห็น นี่ก็จะเป็นบึงนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นเจดีย์ค่ะ ข้างบน
อันนี้คือบันไดสวรรค์ครับ
ไปยูทูบเบอร์น้อยไป ไปแก๊ปใส่ตังไป เอาพี่ตุ้มขึ้น
พักก่อน
อเล็กบอกพักก่อนนะคะเหนื่อย
ยี่จะได้เห็นหมาเก่าไทยยูทูบเหรอ ใช่
ใครมาเที่ยวถ้ำนาคานะคะช่วงนี้จะได้เห็นต้นรัง ออกดอก สีเหลืองใบสีชมพูนะคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ เหมือนซากุระเลยค่ะสีขาว อันนี้เป็นถ้ำปู่วังนะคะ ถ้ำปู่วัง เราจะไป ไหว้ปู่วังกันนะคะ
มีอาหารด้วยเหรอ
ลอดถ้ำนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ <laughs> จะมาขอกราบขอพรที่นี่นะคะ ไปเด็กๆ ตรงนี้นะคะคือกราบขอพรนะคะ อธิษฐานค่ะ ขอให้มีความสุข ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ ตรง ถ้ำหลวงปู่วังนี้นะคะ
น้องเขาแค่ดูสไปเดอร์แมนมานิดหน่อยครับ
ใครคะ
ใครไม่ถ่ายรูปเดินเลยนะครับ ขอเวลาหน่อยครับ
อนุโมทนา
ถ้าบันได อะไรกล้าขึ้นไหมขึ้น แต่ถ้ามัน เกินไปกว่านี้ ขึ้นได้
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะเนี่ยไปละผ่านแล้วโอเค จบเคสละ โอเคนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่จะมองไป
ได้ครับ
ค่ะ ก็สุดท้ายแล้วคือตรงเสียนเหรอคะ
เสียนไฮไลท์เสียนที่หนึ่งนี่แหละครับ
อ๋อตรงเสียนที่หนึ่งนะคะแล้วก็จบแล้วค่ะ
จบทริปแล้วครับ
จบทริปแล้วนะคะเราก็จะกลับกันแล้วค่ะ
ถือเอง ไปเอาน้อง
โอเค เดินไปหาฟงเลย
ถึงนะ
ค่ะ เราก็จะกลับกันแล้วนะคะเตรียมลงแล้วค่ะ
ขับรถกลับอีก
นั่นนะนั่นนะ
ทางลงค่ะ
ไปเลย
ทางลงแท่ง
น้ำปลาแดกนัว อุ้ยปลาแดกคืออะไรคะกินไม่เป็นแต่ฉีกเป็นค่ะ ฉีกก่อน กินไม่เป็นค่ะแต่ฉีกก่อนเป็นค่ะ
ชันมากเลยนะคะทางลง ก่อนจะมาขึ้นถ้ำนะคะ
พี่ใหม่นำก่อนพงให้พี่ใหม่นำพงลง
ก็แนะนำให้ใส่รองเท้า กีฬานะคะ เรียบร้อยเพราะทางมันชันและลำบากมากเลยค่ะ
อ้าวพี่ใหม่ไปเลยค่ะ
ช่วงหัวเรียวหัวต่อนะคะบันไดแดงเนี่ยค่ะ ชันมากเลยนะคะ
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวลง
ชันมาก
ชันจริงพี่ตุ้ม
ราวบันไดสองมือ
มันก็ง่ายไง
จะชันมากเลยนะคะ
ง่าย
นี่ก็จบทริปแล้วนะคะ สำหรับถ้ำนาคาวันนี้นะคะใช้เวลาทั้งหมด8ชั่วโมง8ชั่วโมงค่ะ
เขาใช้เวลา4
ก็
ชั่วโมงแต่กรุ๊ปเราใช้เวลา8
ค่ะเพราะมีเด็กมาด้วยแล้วก็ ถ้าใครจะมานะคะให้เตรียมน้ำ สัก3 ขวดเตรียมอาหารนะคะห่อขึ้นไปกินระหว่างที่นั่งรอคิวเข้าถ้ำนาคานะคะเพื่อถ่ายรูป หรือสักการะ ตามสถานที่ต่างๆนะคะ ให้เตรียมน้ำเครื่องดื่มชูกำลังด้วยนะคะสำคัญค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมจาก Alexander Farm นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย